เอ่อที่เขากำลังแก้รัฐธรรมนูญเนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนระบบการเลือกตั้ง นะทุกวันนี้ยุ่งยากเหลือเกินระบบการเลือกตั้งมันก็มีอะไรแปลกๆเยอะอย่างเช่น มีการยุบพรรคตัวเองแล้วก็ไปอยู่ในบัญชี รายชื่อของพรรคร่วมรัฐบาลอย่างสสสท่านหนึ่ง นะครับเห็นไหมยุบพรรคตัวเองแล้วเป็นบัญชีรายชื่อกลับไป ไปต่อเป็นบัญชีรายชื่ออยู่ในพรรครัฐบาลพรรคใหญ่เนี่ยท่านคงทราบอะสสคนดังเนี่ย มันก็แบบแปลกอะการคิดคำนวณมีประเภทสสปัดเศษคะแนนได้น้อยแต่ไม่รู้มีวิธีการคำนวณอะไรที่ยุ่งยากซับซ้อน นะครับก็ทำให้ นะครับทำให้อะไรครับ คนที่ได้คะแนนน้อยๆกลับเข้าไปนั่งในสภาคนที่ได้คะแนนเยอะๆโดนตัดสิทธิ์บ้างมีระเบียบยิบย่อยต่างๆเหล่านี้เนี่ยมาจากรัฐธรรมนูญระบบการเลือกตั้งที่มันไม่เป็นธรรม นะเพราะเจตนาเจตนารมณ์ของคนที่ร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย คือคนที่วางแผนทั้งหลายเนี่ย รู้ๆอยู่แล้วก็เป็นคนแก่ๆพวกนี้นะ ซึ่งซึ่งส่วนใหญ่ก็สนับสนุนรัฐบาลทหาร เพราะรัฐธรรมนูญออกมาก็คือไม่ต้องการให้พรรคการเมืองมันยิ่งใหญ่ สมัยก่อนพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคใหญ่ นะพรรคประชาธิปัตย์พรรคใหญ่ตอนนี้แย่ลงเลยพอเจอรัฐธรรมนูญแบบนี้ไปอย่างเพื่อไทยเลือกตั้งคราวที่แล้ว ได้สสเขตมากที่สุดแต่สุดท้ายปาร์ตี้ลิสต์ไม่ได้อย่างเงี้ย นะเป็นการตัดทอนพรรคที่ มีประชาชนเลือกเยอะๆก็ไม่สามารถที่จะมา เป็นรัฐบาลพรรคเดียวในสภาได้ก็ทำให้การเมืองไม่แข็งแรงนี่คือปัญหาของระบบเลือกตั้งที่จะต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับ นะพอการเมืองอ่อนแอปุ๊บก็ทะเลาะกัน พรรครัฐบาลใครจะมาเป็นรัฐบาลก็มีพรรคเป็นสิบสิบพรรคพรรคเล็กพรรคน้อยมารวมกันมันก็บริหารราชการยาก นะครับเหมือนทุกวันนี้ทำอะไรมันก็ไม่เป็นเอกภาพเขาก็อยากจะให้แก้ให้มันเป็นปกติ เพราะคนที่ร่างรัฐธรรมนูญมาก็คือต้องการให้พรรคการเมืองอ่อนแอทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาสุดท้ายก็เข้าทาง ทหารบางก๊กบางเหล่าก็ปฏิวัติยึดอำนาจมา และก็อยู่อำนาจยาวนาน นะครับนี่คือเรื่องแรกเรื่องที่สำคัญคือระบบเลือกตั้งเรื่องต่อมาก็ นะไปกำหนดให้มีสวที่มาจากการแต่งตั้ง นะ คนที่แต่งตั้งใครอะคะก็คือพลเอกประยุทธ์มีสองร้อยห้าสิบคน แต่งตั้งก็คือพรรคพวกคนที่คุ้นเคยกันมาเป็นสว โดยไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งแต่มีสิทธิเหมือนสส ก็สามารถที่จะมายกมือเลือกนายกได้เพราะฉะนั้นยกกี่ครั้ง พลเอกประยุทธ์หรือใครก็แล้วแต่ที่พลเอกประยุทธ์มอบหมายมาก็จะได้เป็นนายกตลอดกาลเพราะเสียงมันมากกว่า คือมีอยู่แล้วสองร้อยห้าสิบแต่พรรคการเมืองอื่นไม่มีสักเสียงหนึ่ง คุณได้มาห้าสิบคุณก็มีห้าสิบเสียงแล้วคุณจะไปยกมือเลือกใครเป็นนายกอ่ะเพราะพลเอกประยุทธ์มีสองร้อยห้าสิบก็หาอีกประมาณเท่าไหร่ หนึ่งร้อยหกสิบกว่าเสียงถ้าผมจำไม่ได้ไม่ผิดนะมันก็เกินกึ่งหนึ่งของสภาก็ได้เป็นนายกตลอดกาลอันนี้ก็คือสิ่งที่เขาต้องแก้เกี่ยวกับเรื่องสวพี่น้องประชาชนคงเข้าใจนะ นะครับแล้วก็ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไปวางอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นความจำเป็นในการแก้ไขรัฐธรรมนูญจึงเป็นเรื่องที่จำเป็นสำคัญฝากพี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์ด้วยตอนนี้ สองพันหนึ่ง ถ้าแชร์ไปก็จะเป็น สี่พัน นะครับนี่คือ นะประชาชนก็อยากให้มีการแก้ไขโดยเฉพาะประเด็นสวเนี่ย นะ คือสวเนี่ยนะครับมาจากการ แต่งตั้งนะมาจากการจิ้มอของ พลเอกประยุทธ์เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้คือพรรคพวกกันหมดไม่มีการเห็นค้านเห็นแย้งอะไรครับไม่มีการตรวจสอบรัฐบาลตรวจสอบแต่ฝ่ายค้านสวนะ บางคนก็มาออกทีวีออกสื่อออกอะไรต่างๆก็วิพากษ์วิจารณ์ฝ่ายค้านเป็นหลัก นะครับไม่เคยวิพากษ์วิจารณ์พลเอกประยุทธ์เพราะอะไรเพราะว่า เป็นคนจิ้มเป็นคนแต่งตั้งมาเป็นคนเลือกมาเป็นคัดเลือกมานะ นะครับบ้านเมืองเราก็เลยกลายเป็นลักษณะ หลายๆคนก็เลยตั้งคำถามว่าเป็นเผด็จการหรือเปล่า นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟัง นะครับนี่คือผลพวงของการยึดอำนาจ นะแต่ถ้ามีการแก้ไขสวไม่มีอำนาจเลือกนายก มันก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยเป็นธรรมใครอยากจะเสนอตัวเข้ามาบริหารประเทศ เขาก็เป็นธรรมอันนี้มันไม่เป็นธรรมเพราะมีสองร้อยห้าสิบ ยังไงไงใครเลือกตั้งมาก็ต้องไปอยู่ฝั่งประยุทธ์ เพราะไปอยู่ฝั่งเพื่อไทยฝั่งก้าวไกลก็ไม่มีโอกาสได้เป็นรัฐบาลเพราะเสียงไม่พอแค่นี้จบ ทุกวันนี้ก็ฝ่ายค้านก็อ่อนแอ นะครับอ่อนแอมากทำอะไรไม่ได้เนี่ยพี่น้องก็เห็นอยู่อันนี้ก็คือความจำเป็นของรัฐธรรมนูญ นะวาระหนึ่งวาระสองผ่านไปเรียบร้อยพอมาวาระสามไปเจอกับคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญที่บอกว่า นะคุณจะแก้ไขรัฐธรรมนูญในเรื่องที่เป็นสาระสำคัญเรื่องระบบเลือกตั้งเรื่องอำนาจสวต่างๆเนี่ยเป็นสาระสำคัญนะ ศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยกลางบอกว่า ไอการที่ใช้คำว่าแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยมันไม่ใช่ มันเป็นการ นะเขาเรียกอะไรยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เพราะนั้นต้องถามประชาชนก่อน นะวิธีการถามประชาชนก็คือต้องนะลงประชามติ ซึ่งต้องใช้เงินอีกมากมายเท่าที่ผมทราบเนี่ยนะสองครั้งสามครั้งนี่เป็นหมื่นล้านครับบางเห็นสสบางคนบอกหมื่นสามพันล้านมันต้องใช้เงินเยอะ ในการที่ไปถามประชาชน เพราะฉะนั้นวาระสามเมื่อวานนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงทุ่มสองทุ่มนี่เขาก็นั่งด่ากันไปด่ากันมานะครับสุดท้าย เป็นไงคว่ำร่างรัฐธรรมนูญ ตอนแรกเราก็ดูแล้วเหมือนจะไม่มีการโหวตไม่มีอะไรต่างๆคุณไพบูลย์ก็ว่าอย่างนั้นสวก็ว่าอย่างนั้น ทำนองเหมือนจะไม่มีการโหวตนะครับเพราะว่าถ้าโหวตไปมันฝ่าฝืน คำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญอาจจะต้องติดคุกติดตารางไปปปชอะไรต่างๆกันว่ากันไป ทำไปทำมากลางคืนดึกดื่นขึ้นมากลายเป็นว่าคุณไพบูลย์ดันมาอีท่าไหนก็ไม่รู้บอกว่านะก็ให้ลงมติโหวตไปเลย นะครับจนทำให้ภูมิใจไทยบอกว่าเราจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับพวกช่อฉนซึ่งไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะ แต่ก็พอจะเดาไม่ยากว่าใครคือศรีธนญชัยใครคือช่อฉนใครคือพูดอย่างหลังอย่างพูดพูดอย่างทำอย่างตอนแรกพูดอย่างสักพักทำอีกอย่างใครพลิกลิ้นใครอะไรต่างๆก็พอจะเดาไม่ยากครับผมก็คงจะไม่ต้องเอ่ยชื่อ ภูมิใจไทยครับภูมิใจไทยคุณชาดาใช่ถ้าจำชื่อไม่ผิดน่ะเขายกขึ้นพูดแล้วเขาบอกนี่มันสภาโจ๊กแล้ว เนี่ย การที่จะมีอยู่ดีๆก็มาเสนอให้โหวตเนี่ยคือการช่อฉน คือการหลอกลวงประชาชน นะครับเขาไม่ร่วมสังฆกรรมด้วยเป็นการ ศรีธนญชัยตีความแบบศรีธนญชัยเขาด่าใครก็พอจะเดาไม่ยาก นะครับ เขาก็เลย walk out นะครับ ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ก็จำเป็นต้องนั่งอยู่เพราะว่าประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาล คุณจุรินทร์ก็บอกว่าเข้าไปเพื่อจะแก้ไขรัฐธรรมนูญ นะครับถ้าไม่มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญประชาธิปัตย์ ก็ควรจะต้องถอนตัวถ้าไม่ถอนตัวก็อาจจะมีปัญหาในการเลือกตั้งครั้งต่อไปซึ่งพี่น้องประชาชนเขามองว่าบางคนอาจจะมองถึงขั้นศูนย์พัน นะศูนย์พันหรือไม่ก็ต้องแล้วแต่ประชาธิปัตย์แต่ประชาธิปัตย์ก็ต้องตอบคำถามสังคมให้ได้ว่าเข้าไปร่วมรัฐบาลเพราะว่าต้องการที่จะแก้ไขแต่ถ้ามันไม่แก้ไข นะและประชาธิปัตย์ไปสนับสนุน ไม่ให้มีการแก้ไขสมมุติเป็นเรื่องสมมุติเนี่ยวันข้างหน้าประชาธิปัตย์ก็ต้องตอบประชาชนให้ได้ในการเลือกตั้งข้างหน้า อันนี้ผมก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างภูมิใจไทยนี่เขาก็ยืนยันว่าเขาจะแก้แก้ไขก็เหลือแต่ประชาธิปัตย์จะเอายังไงนะประชาธิปัตย์เมื่อวานนี้เขาก็นั่งโหวตนะ นะไม่ได้ walk out อะไรต่างๆก็ดูกันต่อไปนะครับ ผมบอกแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้นะครับนะสวกับ นะพรรค ฝ่ายรัฐบาลบางพรรคไม่ต้องการแก้ไขเพราะว่า นะเขาจะได้อยู่ในอำนาจได้ยาวไหมพลเอกประยุทธ์จะได้อยู่ได้ยาวสวก็ได้มีอำนาจยาว แล้วก็มีอิทธิพลสามารถเลือกนายกได้ภายในห้าปีถ้าผมจำไม่ผิดนะนะครับ เพราะฉะนั้น นะ พลเอกประยุทธ์ก็อยู่ได้ยาวพรรครัฐบาลบางพรรคก็ยาว แก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้ อำนาจก็เบ็ดเสร็จ นะสวก็มีอำนาจตลอดไป นะครับ นะประชาชนจะได้อะไรนะครับนี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนต้องคิดวันข้างหน้า ถ้าใครจะไปประท้วงแล้วจะไปเรียกทหารออกมามีอำนาจก็ให้ดูไว้ว่า เข้ามาปุ๊บเขาไม่ได้คืนอำนาจให้กับประชาชนแบบง่ายๆพี่น้องตอนนี้คนดูทาง เฟซบุ๊ก สามพัน ก็อยากให้แชร์ไปจะได้เป็น หกพัน นะครับ นะมีการประท้วงสมัยคุณสุเทพ ประท้วงคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกสุดท้ายพลเอกประยุทธ์เอ่อพลเอกประยุทธ์ยึดอำนาจมาคิดว่าปีสองปีเขาจะคืนอำนาจอันนี้ยาวเลยครับ เขาอยู่มาตั้งแต่ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสองมีการเลือกตั้งเขาอยู่ไปสองปีเท่าไหร่แล้ว เจ็ดแปด ปีแล้วมั้ง แล้วเขาจะ มีรัฐธรรมนูญอยู่ได้สี่บวกสี่ก็คือแปดปีแปดปีบวกห้าประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปี เพราะฉะนั้น คนที่ยึดอำนาจสามารถสืบทอดอำนาจได้นานเลยซึ่งเป็นครั้งแรกที่มีมีการปฏิวัติรัฐประหารแล้วอยู่ยาวนะพี่น้องก็ดูแล้วกันนะครับว่า นะเรียกร้องให้ทหารออกมาปฏิวัติเนี่ย เนี่ยแล้วผลเป็นไงฮะ นะเราก็เปลี่ยนตัวนายกยากเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจก็ยาก นะ เปลี่ยนทีมแก้ปัญหาโควิดก็ยากเพราะอะไรเพราะต้องเอาชุดเขาอะ เขาจะเลือกใครมาเราก็ต้องยอมรับ เขาจะออกกฎหมายอะไรต่างๆเนี่ยคนไทยก็ต้องยอมรับอำนาจในการที่จะบริหารชาติบ้านเมืองยาวนานโดยคณะ รัฐประหารนี่ก็ยาวนาน เปลี่ยนยาก ใครอยากจะมาบริหารชาติบ้านเมืองก็ต้องไปสังกัดพรรคเขาไปมีความเห็นไม่ในทางเดียวกัน นะครับอันนี้คือปัญหาที่ตามมา ยาวนาน ก็ก็เป็นบทเรียนนะครับว่าใครชุมนุมประท้วงแล้วอยากให้ทหารปฏิวัติก็ให้ดูว่าเนี่ยทุกวันนี้ก็คือมันก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ นะครับนี่คือภาพรวมของประเทศเราแต่ผมก็ไม่ได้บอกว่ารัฐบาลพลเอกประยุทธ์ ทุจริตคอร์รัปชันหรืออะไรนะครับไม่ได้พูดนะ เพียงแต่ว่า บ้านเมืองเสียโอกาสในการในการที่จะได้นายก คนอื่นนอกจากพลเอกประยุทธ์ นะนะครับนะคือแทนที่จะมีโอกาสไปเลือกคนอื่นเลือกทีมเศรษฐกิจคนอื่นเลือก คนที่มีแนวคิดในการบริหารเศรษฐกิจให้ประเทศเจริญกว่านี้สมมุตินะมันก็ไม่มีเพราะว่าก็ต้องไปเป็นพวกเดียวกับเขาหมด นะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้น นะเราก็ต้องทนไปเงี้ยมันก็จะมีการประท้วงประท้วงมีสามนิ้วมีอะไรอะไรต่างๆมากมายนะ ความไม่พอใจของประชาชนมันก็มากเพราะมีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมก็แค่นั้น นะครับกฎหมายอะไรต่างๆในประเทศเราจะแก้ไขจะอะไรก็ยากยกเว้น ต้องมีความเห็นไปในทางเดียวกับทางรัฐบาลหรือสวเพราะเขาคุมอำนาจไว้หมด องค์กรอิสระต่างๆนั้นก็มาจากสวสวก็มาจาก พลเอกประยุทธ์เป็นคนจิ้มมานะที่เขาเรียกว่าสวลากตั้งสวก็ไปเลือกองค์กรอิสระ นะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปทางเดียวกันหมด เวลาตีความเวลาอะไร ตีความอะไรต่างๆมาเนี่ย นะ ฝ่ายที่ รัฐบาลมักจะได้เปรียบ นะครับนะสังคมตั้งคำถามว่าฝ่ายรัฐบาลมักจะได้เปรียบแต่องค์กรอิสระเขาก็บอกว่าเขาอิสระแต่พี่น้องประชาชนจะเชื่อไหมจะไว้วางใจไหมก็ดูจากการตีความต่างๆนะครับผมไม่ได้พูดถึงองค์กรใดนะ นะ ก็มาจากสวสวมาจากพลเอกประยุทธ์ นะครับเป็นคนจิ้มเป็นคนเลือกมาใครๆก็รู้ฮะ เราพูดตรงๆเลยเพราะฉะนั้นเขาก็จะไปเลือกใครก็เป็นคนที่มีความเห็นไปในทางเดียวกันหมดเพราะฉะนั้น การตีความอะไรต่างๆเนี่ย นะถูกสังคมตั้งคำถามว่า รัฐบาลได้ประโยชน์ นะครับ ถึงแม้องค์กรอิสระเหล่านั้นจะทำหน้าที่และบอกตัวเองว่าเป็นกลางแต่สังคมก็ยังคงตั้งคำถาม นะส่วนจะเป็นกลางหรือไม่ผมอยากให้พี่น้องประชาชนตัดสินกันเอาเอง นะครับวันนี้ก็มาให้ความรู้ นะครับกับพี่น้องประชาชนเรื่องรัฐธรรมนูญนะครับขั้นตอนต่อไปทำไงฮะเนี่ยความมันก็ตกหมดแล้วเรียบร้อย ร่างรัฐธรรมนูญของใครตะใครที่เสนอเข้ามาเนี่ย นะครับมันก็เสียเวลาเปล่าเปลืองไฟเปลืองค่าน้ำ ค่าอาหารสสสวเห็นบอกหัวละเท่าไหร่หกร้อยสามสิบบาทเนี่ย เปลืองค่าเบี้ยประชุมค่าน้ำค่าไฟ อะไรต่างๆที่เยอะแยะภาษีมากมายใช้ในการจัดเตรียมกว่าจะมีการประชุมกว่าจะอะไรต่างๆเนี่ย น่าจะเป็นปีนะ นะคณะกรรมการศึกษงศึกษาอะไรเนี่ยโอ้โหเป็น เนี่ยเสียงบประมาณเสียภาษีสุดท้ายก็คว่ำร่างรัฐธรรมนูญ นะครับเสียงไม่พอ เพราะหนึ่งไม่เกินกึ่งหนึ่งสองสวไม่ถึงแปดสิบสี่คน ไม่ถึงหนึ่งในสามของสวทั้งหมดเพราะอะไรมีคน เห็นชอบให้มีการแก้ไขแค่สองคนสวเสียงก็ไม่พอประมาณเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยกว่าเสียงสองร้อยแปดสิบหรือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็ไม่เกินกึ่งหนึ่งสวลงชื่อเห็นชอบแค่สองคนไม่ถึงแปดสิบสี่คนไม่ถึงหนึ่งในสามเพราะฉะนั้นก็ เสียเวลาประชาชนก็เป็นการนะถ้าถามผมเนี่ยบางคนตั้งคำถามเป็นการหลอกลวงประชาชน นะเป็นมวยล้มต้มคนดู นะ สร้างดราม่าสร้างอะไรต่างสุดท้ายก็วางแผนอยู่แล้วก็ไม่ต้องการให้มันแก้ นะยื้ออยู่นั่นยื้อไปยื้อมาจนสุดท้ายส่งส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความพอตีความมาแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เพราะต้องถามประชาชนก่อนเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำมาแล้วไม่ได้ถามประชาชนก็ เป็นโมฆะทำไม่ได้จบ นะครับนี่แหละประเทศเรามันก็ถึงทางตันคราวนี้สิ่งต่อไปทำไงครับต้องเริ่มต้นกระบวนการใหม่ไปนับหนึ่งใหม่ก็ต้องทำร่างเข้ามาใหม่ แล้วก็เสนอใหม่ นะนะครับแล้วก็ นะต้องถามประชาชนก่อน นะครับ นะผ่านรัฐสภาจะต้องมีการแก้ไขส่งคอรมอคอรมอ ทำประชามติโอ้โหอีกนานครับ นะพอดีพลเอกประยุทธ์เกษียณซะก่อน นะนะครับไม่รู้ว่าชาติหน้า ตอนบ่ายๆน้ำท่วมหลังเป็ด จะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้ไหมมันเป็นเรื่องยากแหละ คือสรุปง่ายๆฝ่ายรัฐบาลและสวเขาไม่ต้องการให้มีการแก้ไขเพราะเขาต้องการอยู่นานๆ แบบที่คุณบวรศักดิ์เคยพูดไว้สมัยก่อนที่เปลี่ยนตัวคนร่างจากบวรศักดิ์มาเป็นมีชัย เพราะเขาต้องการอยู่นานเขาเลยร่างรัฐธรรมนูญที่มันแบบแก้ไขยากยากมากแทบจะไม่มีโอกาสในการแก้ไขเลย มันเป็นเรื่องยาก พอจะแก้ก็ส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความศาลก็ตีความมาเป็นไงแก้ลำบากยาก ต้องประชามติ นะครับ แล้วกว่าจะเสนอร่างกว่าจะประชามติเป็นไงยากไหมยาก เพราะรัฐบาลกับสวเขาไม่เอาด้วย เพราะอะไรเพราะสวเขาอยากมีอำนาจอยู่ดีๆไปตัดทอนอำนาจเขา เขาก็อยากมีอำนาจธรรมดา นะ นะครับเพราะว่าพลเอกประยุทธ์เลือกเขามาแล้วนะแต่งตั้งเขามาเพราะฉะนั้นเขาก็อยากอยู่นานๆอยู่มีอำนาจ เงินเดือนก็ได้ภาษีก็ได้เครื่องราชก็ได้ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจวาสนาสบาย นะไปไหนมาไหนนั่งเครื่องบินฟรีเดินทางเบี้ยประชุมได้หมดมีเกียรติยศมีเอกสิทธิ์คุ้มครองถูกดำเนินคดีก็ไม่ต้องไปศาลเหมือนกับกรณีคุณสสปารีณา ถ้าอยู่ในระหว่างสมัยประชุมก็ทำอะไรไม่ได้นะมีเอกสิทธิ์มีสิทธิต่างๆมากมายนี่คือ คือทำไมเขาถึงไม่สวถึงไม่อยากลงชื่อถึงแปดสิบสี่คนก็เพราะอะไรเพราะมันมีอำนาจอยู่ดีๆก็มาตัดอำนาจเราทิ้ง นะกว่าจะเป็นสวไม่ใช่ง่ายนะคุณจะต้องมีความสนิทสนมอะไรกับ ทางคณะคสชนี่เรื่องจริงเป็นเรื่องจริงหมดนะที่ผมพูดเนี่ยอันไหนไม่จริงเนี่ยบอกเลย นะครับ นะและบทบาทหน้าที่สวปัจจุบันเราเห็นว่าทำอะไรเคยไปตรวจสอบการทุจริตรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไหมเคยเห็นไหม มีอะไรบ้างที่คัดค้านการทำงานพลเอกประยุทธ์ไม่มีไม่กล้าเพราะอะไรเพราะเขาเป็นคนตั้งมา เวลาประชุมประชุมอะไรต่างๆมันก็ไปทางเดียวกันหมดอ่ะ นะบางคนก็เรียกว่าสภาฝักถั่วยกมือเหมือนกันหมด นะครับนี่คือสิ่งที่สังคมตั้งคำถามนะส่วนจะเป็นจริงหรือไม่จริงยังไงก็ไปตรวจสอบดูแต่แต่เป็นอย่างนั้น นะครับนี่ก็นะครับประเทศเราสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้ พี่น้องก็คิดดูเอาแล้วกัน เข้ามาแล้วก็ช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ คนดูทาง Facebook ตอนนี้ก็ สามพันสามร้อย คน นะถ้าท่านแชร์ไปมันก็ นะครับมันก็จะกลายเป็น หกพัน คนแชร์กันไปเยอะๆคนจะมานั่งพูดอะไรแบบผมนี่ก็เหลือน้อยก็ติดคุกติดตารางกันหมด แค่ชูสามนิ้วอะไรต่างๆก็มีปัญหาแล้ว ชูไม่ได้เลย โดยเฉพาะดารานักร้องนักแสดงคนดังใครชูปุ๊บ นะเลิกจ้าง นะเลิกจ้าง ถอนสปอนเซอร์ ทีวีช่องนั้นอยู่ไม่ได้นะชูสามนิ้วยังยากเลยตอนนี้ นะครับ นะการจัดรายการก็ต้องพยายามให้มันครบถ้วน ลำบากเพราะเดี๋ยวนี้มันมีทั้งทีวีเชียร์รัฐบาลเพจเชียร์รัฐบาลทวิตเตอร์เชียร์รัฐบาล ติ๊กต็อกเชียร์รัฐบาลเต็มไปหมด นะเต็มไปหมดเลยนะครับยังไม่รวมถึงพวก ไอ โอ อะไรต่างๆเยอะแยะ บัญชีผู้ใช้ปลอมอะไรต่าง Facebook ก็ปิดไปตั้งเยอะแยะหนึ่งร้อยแปดสิบห้า account เยอะแยะไปหมด นะเป็น ไอ โอ เป็นอะไรต่างๆมีหน้าที่คอยเชียร์รัฐบาลแก้ตัวแทนรัฐบาลด่าฝ่ายค้านนะซึ่งเราไม่เคยเห็นเนี่ย นะ นะครับด่าฝ่ายค้านมีแต่ด่ารัฐบาลสมัยก่อนเราดูการเมืองมีแต่เขาด่ารัฐบาลสมัยนี้ไม่นะด่าฝ่ายค้าน นะเพจต่างๆเพจปลอมบัญชีปลอม ไอ โอ ต่างๆขึ้นมาเต็มไปหมด ทีวีเพจเพิดที่เป็นด่าฝ่ายค้านนะ แทนที่ทีวีต่างๆเหล่านี้ที่ ที่เป็นสื่อมวลชนเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นหมาเฝ้าบ้าน เป็นกระจก คอยสะท้อนรัฐบาลเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้มีทีวี เชียร์รัฐบาลแต่ด่าฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านไม่ทำอะไรเอาแต่ด่าฝ่ายค้านไม่ทำอะไรเอาแต่ด่า ฝ่ายค้านข้อมูลเก่า นะข้อมูลรัฐบาลคือข้อมูลปัจจุบัน ฝ่ายค้านมุ่งเล่นการเมืองไม่สนใจ ปัญหาโรคติดต่อโควิด สิบเก้า เล่นแต่การเมืองไหนนะมีมีทีวีที่นำเสนอข่าวแบบนี้ซึ่งมันไม่ใช่หน้าที่สื่อมวลชน คือกลายเป็นมีทั้งทีวีมีทั้งเพจรับจ้างด่าหมดแต่ไม่หมด วันๆนี่เพจเข้ามาเนี่ยด่าฝ่ายค้านด่าฝ่ายค้าน นะคือคือสื่อมวลชนมันตรวจสอบการทำงานรัฐบาลคอยจับผิด คอยเป็นปากเป็นเสียงแทนประชาชนคอยถามแทนประชาชนเดี๋ยวนี้สื่อเป็นไง อ่านข่าวเสร็จก็วิเคราะห์วิจารณ์แล้วก็เชียร์รัฐบาลแล้วก็ด่าฝ่ายค้านไม่ทำอะไรเอาแต่ด่าขัดแข้งขัดขาสร้างความวุ่นวายม็อบก็ปิดถนนหนทาง นะเอาสีไประบายสร้างความเสียหายกับทรัพย์สินทางราชการ นะครับการจราจรติดขัดนี่คือการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชนบางช่อง บางเพจ ตัดต่อภาพตัดต่อคลิป ด่าฝ่ายค้าน นะถามว่าประชาชนได้ประโยชน์ไม่ได้ เพราะอะไรฝ่ายค้านไม่ใช่คนบริหารประเทศฝ่ายค้านไม่ใช่เป็นรัฐมนตรีฝ่ายค้านไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินไม่ใช้เงินภาษี เราเป็นสื่อมวลชนเราก็ต้องตรวจสอบการทำงานของ สสนักการเมืองฝ่ายรัฐบาลเพราะ มีอำนาจในการบริหารชาติบ้านเมืองเอาเงินภาษีไปใช้ต้องไปตรวจสอบคนที่เอาเงินภาษีไปใช้ไม่ใช่ วันๆไปตรวจสอบฝ่ายค้าน ฝ่ายค้านไม่มีอำนาจจะไปตรวจสอบเขาทำไม นะครับ นี่แหละครับเพราะฉะนั้นไปเจอเพจแบบนี้เราก็โอเคต้องเข้าใจแล้วเนี่ยพวกนี้เขาก็ต้องมีความสัมพันธ์อะไรกับรัฐบาลซึ่งสื่อมวลชนไม่มีหน้าที่ไปยกยอปอปั้นรัฐบาลต้องตรวจสอบประชาชนอยากรู้อะไร นะต้องถามแทนประชาชน